สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาทดลองเกม ps2 บนเครื่อง Android Pocket สาม นะครับ นี่ก็ทำสำเร็จมาประมาณสัก สามสี่ เกมนะครับ อยู่ใน Library อันนี้เดี๋ยวเราจะลองเข้าไปดูเจ้าสามก๊ก Run Directly นี่ใช้ Android นะครับ Emulator ค่อนข้างไหลลื่น โอเคเลย แต่ยัง config ก็ config ปุ่มยังไม่เป็นนะครับ นี่เดี๋ยวใช้เจ้าปุ่มบนจอไปก่อน Virtual ตัวหนังนะครับ เออเพิ่งรู้ว่า ps2 มันเป็น สี่ต่อสามแฮะ
Mystic Heroes!
เปิดติดนะครับ น่าจะเล่นไม่กระตุกไม่มีปัญหาอะไร โอ้ทำไม เห็นเงา
It is time
ที่โจโฉหรือ เล่าปีวะ
for our return. How can we escape this infernal cell?
ประมาณนี้นะครับ เกมก็ หาโหลดกันเอาเองนะครับ ในอินเทอร์เน็ตเราไม่ควรที่จะบอกว่าอยู่ตรงไหนนะ
It is no use. We're trapped here forever.
ครับ แต่ว่า
There is a way out. Remember the legend of the Dragon Star.
หาไม่ยากนะครับ <coughs> โอ้ย
This is our key. This star holds
หาไม่ยากเมื่อกี้ทาซานก็โหลดติด
an endless and incredible power.
เดี๋ยวทาซาน เดี๋ยวดูคลิปต่อไปแล้วกัน นะครับ เอาคลิปสั้นๆไว้แค่นี้จะได้
Indeed, the Dragon Star is powerful.
Google ไอ้ YouTube จะได้ช่วย กระจายให้ครับ
It's only in position once a millennium.
ขอบคุณนะ ครับที่กดติดตามครับ แล้วก็ฝากแชร์ด้วยครับ
Anyone can draw from this power.
ไหลลื่นเลยทีเดียวตัวนี้อาจจะ
Anyone.
รอนานหน่อยนะครับ
We must act quickly.
ตัวนี้เป็นตัวสามกิกนะครับ เป็นตัวสามกิก เพราะฉะนั้นน่าจะรันดีกว่า เจ้าตัวข้างหลังนี่สองกิก แต่ว่าผมยังไม่เคยลงเอ่อเปิดเกม ps2 จาก Android เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะ
Now, Emperor Kang,
ค่อนข้างที่จะยาก
realize your destiny. Seize the power and set us free. Yes.
อันนี้เลือกตัว
I'll handle this.
โอเค เดี๋ยวยาวแล้วครับ สามนาที เดี๋ยวจะยาวไป เอาเท่านี้แล้วกันสั้นๆครับ สวัสดีครับ